ท่า Binocular Pose นะคะ เริ่มจากทำมือเป็น C curve แบบนี้นะคะ เหมือนเราใช้กล้องส่องทางไกลบนใบหน้าเรานะคะ นิ้วชี้ของเราควรจะวางไว้แนวเดียวกับคิ้วของเรา ส่วนนิ้วโป้งวางไว้แนวจมูกล่างนะคะ ออกแรงกดนะคะ เพื่อให้รู้สึกถึงแรงต้านกลับไปที่บนใบหน้านะคะ อย่าลืมเช็ค alignment นะคะ ศอกเปิดออกด้านข้าง สะบักและไหล่ผ่อนคลายลงนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเบิ่งตาโตนะคะ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในขณะเดียวกัน เราก็ยังต้องเก็บในส่วนของมือที่จะต้องกดนะคะ แนบกลับไปบนใบหน้าให้มากขึ้นนะคะ จะทำทั้งหมด 10 ลมหายใจนะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้ารู้สึกตาตึงนะคะ ให้ผ่อนคลายด้วยการหลับตาช้าๆ และหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวสักครู่ จะรู้สึกถึงความผ่อนคลายได้ ถ้ารู้สึกโอเคแล้วกลับมาทำต่อนะคะ เมื่อกี้เราทำด้านขวานะคะ เราจะมาทำด้านซ้ายเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำมือเป็นรูป C curve นิ้วชี้วางไว้แนวเดียวกับคิ้ว นิ้วโป้งวางไว้แนวของจมูกนะคะ C curve นะคะ ออกแรงกดไปที่หน้าเรา ศอกเปิดออกด้านข้าง ไหล่สะบักผ่อนคลายนะคะ ค้างไว้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วผ่อนคลายลง หลับตาได้ค่ะสักครู่ เสร็จแล้วในแบบที่2 Binocular Pose ค่ะ